สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านสู่พิธีแถลงข่าวและพิธีเปิดเมืองกีฬา 13 ณ สนามกีฬาติณสูลานนท์ค่ะ
ขาเราเป็นเมืองที่ พี่น้องประชาชนนิยมในเรื่องของการเล่นกีฬามาอย่างช้านานนะครับ
ไม่ใช่เพราะการกีฬาแห่งประเทศไทย ไม่ใช่เพราะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ที่ท่านได้เป็น Sport City หรือว่าเมืองกีฬานะครับ เกิดจากความสำเร็จของทุกท่านชาวสงขลาอย่างแท้จริงภาคประชาชน เราเน้นเรื่องความสามัคคีนะครับ ระหว่างองค์กรต่างๆ
ของสงขลา เพื่อเอาไปพัฒนากีฬาในต้นน้ำของแต่ละจังหวัดให้นักกีฬาให้ผู้ฝึกสอนผู้ฝึกซ้อมนั้น ได้พักโรงแรม
3 2 1และนะคะ
ผู้แสดงนะครับ เชิญเลยครับ
ซึ่งได้ รับเอานโยบายรัฐบาล นะครับ โดยการกีฬาแห่งประเทศ
ผมเชื่อว่าน้องๆที่อยู่ในที่นี้นะครับ จะทราบกันดีนะครับว่าฮีโร่ของตนเองนั้นเป็นใครบ้างต้นแบบของเมืองกีฬาครบวงจรได้
ขอเสียงปรบมือค่ะ และสงขลาของเราค่ะสงขลา Sport City ค่ะ นะคะว่าไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะคะ ที่เราจะได้เป็นนะหนึ่งในเมือง
ครับ นะครับ นี่คือแบบอย่าง นะครับ แบบอย่างของผู้นำพงสุวรรณ ดร.สุปานีพุทธาสาผู้นะครับ
ค่ะท่านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะท่านประธาน
ของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาอีกหลายหลายท่านครับ